สวัสดีครับ อยู่ผมโบสเดวินเดย์นะครับ อาจจะสงสัยว่าตัวคนหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะอยู่นี่ วันนี้ผมมีแผ่นหนัง จะมารีวิวให้ดู นี่นี่นี่กล่องนี้ทั้งหมด ยี่สิบ แผ่น ตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะครับกำลังสู้ซ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า แผ่นหนังที่จะเอามาให้ดูวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอนั่งก่อน อ่ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะแกะกล่องออกมาเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อนว่าผมสั่งไปเท่าไหร่ ทั้งหมดในนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ แผ่น ที่ผมสั่งไปนะ ยี่สิบ แผ่น เอ่อ ยี่สิบ เรื่อง อยู่ที่ประมาณ ประมาณพัน พันนิดๆ หรือไม่ถึงก็แปด แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งเนี่ย อยู่เท่าเนี้ย เออ สั่งไปเยอะ สั่ง <laughs> สั่งไปหลายอย่าง ลืม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะก่อน อันนี้คือเขาห่อแพ็คมาค่อนข้างดีนะ เนี่ย ยี่สิบ แผ่นอยู่เนี้ย อันตรายนะกรรไกร ตอนแรกจะเอาคัตเตอร์ แต่คัตเตอร์ก็อันตรายกว่า นี่ โอเคครับ ผมแกะออกมาแล้วนะฮะ มาดูกัน อันนี้ผมสั่งใน อ่า จาก Shopee นะครับ แล้วก็บอกตรงๆแล้วผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Shopee นะครับ ผมก็แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านค้าด้วย แล้วก็บอกว่า เอ่อ เป็นแผ่นหนังแผ่นแท้นะครับ มือหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกมานี่ ตอนแรกมันเปิดออกมาปุ๊บมันเป็นอย่างนี้ ผมเปิดจากข้างหลัง ผมชอบแกะข้างหลังไม่ชอบแกะด้านหน้า นี่นะครับผม เนี่ย อ่ะ ให้ดูเลย เนี่ย มันแกะรีวิวเนี่ย เนี่ย ดูดิ แผ่นหนัง เนี่ย ที่ทำการแผ่ อ่า ใส่บัตเทิลเข้ามา เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาดูว่ามันมีเรื่องอะไรมั่งนะฮะ เอา เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ก่อน เอาตัวเล็กๆ กล่องเล็กนี้ก่อน ที่เขาจะใส่มาเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่น อยู่ตรงนี้นะ ข้างในก็ ตอนนี้เขาลองยัดตูดที่อยู่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตรงนี้ลงไปก่อนแป๊บนึง เอามาไว้ข้างๆก่อน อ่ะ เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ที่ผมสั่งมา อ่า ตัวนี้ครับ เป็นตัวเล็กๆนะฮะผม อ่า อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้มีทั้งหมด ห้าแผ่น ห้าเรื่องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนี้ว่าเป็นไง ผมสั่งแผ่นไป อันนี้เป็นแผ่นหนังแผ่นละ สามสิบเก้า บาทนะครับ เน้นย้ำ สามสิบเก้า บาท แล้วเป็นมือหนึ่งของแท้ด้วย เอามาเก็บและสะสมไว้ อ่าครับผม มาเปิดประเดิมกันก่อนเลย นะฮะ อันนี้ อันนี้ครับผม อันนี้คือ Avenger นะฮะ อันนี้คือ Avenger เห็นไหม นะ ให้ดูสุด สุดแขนแล้วนะ นี่คือ Avenger นะครับผม เป็นภาค Age of Ultron นะครับ เป็นแบบเสียงภาคไทยเท่านั้น อยู่ในกล่อง กล่องนี้ อันนี้ก็ซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ เขาลดราคา ก็ได้ตัวนี้มาในราคา สามสิบเก้า บาท Avenger Age of Ultron เป็นภาคสองนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นกัปตันอเมริกานะครับ The Winter Soldier นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคสองแล้วก็นี่ก็เป็นเสียงภาคไทยอย่างเดียวนะครับผม ส่วนอันนี้ก็สามสิบเก้าบาทจากเก้าสิบเก้าเหลือ สามสิบเก้าบาท อันนี้ก็สั่งมาจากในร้าน Shopee นะฮะ ก็เป็นพอภาค Dark World นะครับ The Dark World เป็นภาคสองนะครับของทอเทพเจ้าสายฟ้า ภาคแรกผมมีแล้วแต่ผมซื้อเป็นแผ่นมือสองมาไงทางร้านเขาไม่มี อันนี้คือวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์นะครับ ใครที่เคยดูบอกได้เลย เรื่องนี้หนุกหนุกตื่นเต้นดีเนี่ย เรื่องนี้ บอกเลยว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องเนื้อหามันแจ๋วใช้ได้ มันเล่าเกี่ยวกับประวัติแฟรงเกนสไตน์ที่เอามาปลูกแล้วนี่ก็เป็นแผ่นสามสิบเก้าบาท ส่วนอันนี้ครับผมแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นกัปตันอเมริกาภาคอ่าที่ว่ามันเป็นอะไรอะเป็นตัวภาคไทยอะอย่างเดียวไม่มีแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าของมันหมดเขาเลย ให้เป็นตัวที่สามารถเลือกภาษามาได้ ซึ่งมันก็จะราคามันก็จะแพงกว่า ผมบอกเลยว่าขอบคุณขอบขอบคุณนะครับที่ให้ผมอันนี้มาผมแผ่นหนังของผมทุกแผ่นผมจะเก็บสะสมไว้อย่างดี ผมจะไม่ อ่า ไม่ขาย เก็บสะสมไว้แต่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> มันฉีกขาดไปแล้ว นี่คือกัปตันนะครับผมภาคแรกนะ นี่นี่ภาคหนึ่งนะ ปกหน้าปกหลังอันนี้เป็นตัวแบบเลือกภาษาได้ พวกนั้นที่ผมสั่งมาสามสิบเก้าบาทนั้นเป็นพวกที่อ่าเลือกภาษาอ่าเลือกภาษาไม่ได้จะเป็นตัวภาคไทยอย่างเดียว ตัวนี้ถ้าอ่าเลือกเลือกภาษาได้แล้วน่าจะมีแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวที่อ่าเขาให้มาแต่เขาก็ไม่ยอมบอกผมนะว่ามันไม่มีจะได้เปลี่ยนอื่น เกรงใจเพราะว่าผมเห็นอยู่ว่าตัวนี้มัน ราคาอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบเก้าหรือร้อยหกสิบเก้านี่แหละ หรืออาจจะแพงกว่านั้น โอเค อันนี้คือ กอง กองแรกออกไปหมดแล้วฮะ อันนี้เราจะมาดูกองที่สองกันนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะดึงออกมา อืม อ่าดึงออกมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนข้างในตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโบเบเนี่ย มีแค่กระดาษรอง ไม่มีแล้ว กระดาษรอง โอเค เอาออกไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในห่อชุดนี้กันนะครับผม จากอันนั้นมาเป็นอันนี้ว่าในนี้มีอะไร แป๊บหนึ่งนะ ตัดก่อน อืม พร้อมพร้อมพร้อม อันนี้ก็ห่อพัดบัตเดิลมาค่อนข้าง ก็ห่อมาดีนะตอนนั้นก็อัดมาแน่นอยู่ เดี๋ยว แผ่นแผ่นมันค่อนข้างเยอะ มันหล่นมือ เออ เดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ มันหลุดมือหล่นมือ อ่ะ วางวางทับทับไว้ อ่ะ โอเค อันนี้ห่อบันเดิลอืม ไม่ใช้ เอาเอาออกไปก่อน โอเค เรามาเริ่มกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง เอาไว้ทางไหนไว้ทางนี้ดีกว่า อันนี้ครับผม อันนี้ในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ แก๊งขนฟูนะครับ เป็นการ์ตูนตลกดี ผมชอบงูมากเลย แต่งูออกมาเขี้ยวเดียว แล้วก็จบไปแป๊บเดียวเองอะทำไมเอาตัวงูผมมาแป๊บเดียวก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเลย แก๊งขนฟูนะฮะ นี่คือแก๊งขนฟู แต่ว่าสนุกนะ มันมีภาคสองด้วย ภาคสองนี่ผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งซื้อมายัง แต่ว่าอันนี้เอาภาคแรกมาก่อน อันนี้ก็เป็นแผ่น สามสิบเก้า บาท ภาคไทยอย่างเดียวครับ การ์ตูนก็ดูเก็บ อันนี้ครับผมที่ต้องบอกเลยว่า เขาให้ผมมาเนี่ยขายอยู่ในราคา เก้าสิบเก้า บาทมั้ง ใช่ใช่ครับ เก้าสิบเก้า บาท มีตุ๊กตามินเนี่ยนด้วยครับ แล้วราคาเต็มเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ ตัวเนี้ย แต่ได้มาในราคา เก้าสิบเก้า นะ ใช่สิ เป็นเสียงภาคไทยอย่างเดียว มีพวงกุญแจตุ๊กตามินเนี่ยนหนึ่งตัวนะครับผม ร้ายเกินพิกัดนะครับ มิสเตอร์แสบ อันนี้เป็นมิสเตอร์แสบภาคสามนะ ตัวนี้ บอกเลยว่า โอ้ อันนั้นน่าจะเก้าเก้า ใช่ Limited Edition ภูมิใจเสนอ อ่า ของอันนั้นไม่เกี่ยว ส่วนอันนี้เป็น The Avenger ภาคแรกนะครับ อันนี้คือภาคหนึ่ง นะครับผม มันก็มีอะไรอะ Marvel Super Hero นิน มา มานิน อันนี้ก็เป็นแบบภาคไทยเดียว อันนี้ สามสิบเก้า บาทนะครับผม มีตัวนั้นค่อนข้างจะแพงหน่อย ราคา อันนี้ขึ้นมาหน่อย อันนี้คือ Deadpool สอง จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ผมได้มาในราคา สามสิบเก้า บาท จริงๆ ซื้อนานช็อปช็อป Shopee บอกเลยว่าราคานี่มันมา <laughs> ลงมาหายแบบพวก อ่าสำหรับ Deadpool สอง อ้าว ออกไป ต่อจาก Deadpool ก็ต้องมี Spider-Man Homecoming อันนี้ก็ สามสิบเก้า บาทนะครับผม อืม จาก เก้าสิบเก้า ได้มาในราคา สามสิบเก้า บาท ก็ซื้อเนี่ยคือร้านเดียวกับ Shopee อันนี้คาครับผม สี่ล้อซิ่งซ่าท้าโลกภาคสอง ก็ได้มาในราคา สามสิบเก้า บาท การ์ตูนเก็บการ์ตูนเก็บสะสม เรื่องเรื่องไหนที่ผมชอบผมก็จะตามเก็บเก็บมันให้หมด อันนี้ทาซานบอกเลยว่าหนังการ์ตูนเนี่ยเก่าเก่าตั้งแต่สมัยสมัยผมเป็นเด็กเลยอะทาซาน อันนี้ก็เป็นแค่เสียงภาคไทยอย่างเดียวนะฮะ ทาซานภาคแรก ภาคแรกหนุกสุดแล้ว ภาคอื่น อืม ยังไงไม่รู้ อันนี้คือ Guardian of the Galaxy นะครับ ภาคแรก อืม ตามเก็บแล้วก็นี่ครับการ์ตูนขวัญใจใครหลายๆคนที่เคยดูกันเมื่อก่อนอันนี้คือ นีโม่นะครับ Finding Nemo มันก็มีภาคสองด้วยนะ ภาคสองกำลังสั่งสั่งซื้ออยู่มั้งกำลังหาอยู่ที่จะเอาภาคสองเป็นดอลลี่นะฮะอันนี้เป็นของนีโม่ภาคแรก เป็น ดี วี ดี พูดจริงๆผมมีแผ่นพวกนี้แล้วแหละ แต่เป็นแผ่น วี ซี ดี ไง แล้วก็ซื้อเป็นแผ่น ดี วี ดี มาเก็บสะสมเพิ่มจาก วี ซี ดี อันนี้เป็นสามเรื่องนะครับผม อ่าสามเรื่องอยู่ในนี้ มี Hellboy มีเพชฌฆาตสั่งตาย แล้วก็ The Hulk นะครับผมสามเรื่องสาม in หนึ่ง มนุษย์เขียวจอมพลัง The Hulk นี่มันเป็นภาคไหนภาคแรกไหมหรือว่า ก็ก็อาจจะแค่ภาคแรกมั้ง The Hulk อืม เอ้ยมันจะมี Hulk The Hulk แล้วก็ The Incredible Hulk อะไรสักอย่างเนี่ยเขาเขาช่างมัน อันนี้สามสิบเก้าบาทสามเรื่องสามสิบเก้าบาท บอกเลยสุดยอด หนุกทุกเรื่องชอบมากที่สุดก็คือไอ้เรื่องกลางอ่ะไอ้เนี่ย ที่เป็นอ่าเป็นเรื่องอ่าเพชฌฆาตฮีโร่สั่งตายอะไรเนี่ย อันนี้สามสิบเก้าบาท แล้วก็มาเป็นมิสเตอร์บีนมีมิสเตอร์บีมกับไอ้ตัวเนี้ยเรื่องฮอปฮอปฮัทเนี่ย แต่ว่าผมเน้นมาทางมิสเตอร์บีมมากกว่าที่อยากจะได้ อันนี้สามสิบเก้าบาท เอามาเก็บสะสมไว้เป็นหนังแผ่น ดี วี ดี สองเรื่องคู่กันนี้ ผมก็เก็บเอาเอาหมด อ่าครับผมมาถึงเด็กน้อยเจ้าปัญหาครับ The Boss Baby อืม บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุก เออการ์ตูนเรื่องนี้สนุกดีชอบ อันนี้มีพร้อมเกมฝึกสมองด้วย มีเกมฝึกสมอง เออเกมฝึกสมองอยู่ในกล่องด้วย อันนี้ก็สามสิบเก้าบาท เอาครับจากเกมดังนะครับผม Prince of Persia สู่แผ่นหนังหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะดูอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้ทุนสร้างสูงแต่ผมถ้าโดยรวมผมว่ามันก็หนุกดีนะ มันก็ดูเพลินๆอ่าเกี่ยวกับทรายใช้ย้อนเวลาอดีต ผมดูแล้วมันก็โอเคนะ มันก็สนุกดีใช้ได้ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไร ผมก็ชอบอะอะไรที่เป็นหนังดูแค่หนุกอะดูหนุกดูสนุกก็ก็แค่นั้น อ่าเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้แบบเข้มข้นหรืออะไรมากมาย แต่ว่าเนื้อหามันก็โอเคนะ สนุกดีใช้ได้ลองหาดูครับ Prince of Persia ครับผม เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย แล้วก็มาถึงนี่พี่ขวัญใจของผม The Joker นี่คือทีมพลีชีพมหาวายร้ายหนังเรื่องนี้ได้รายได้ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านนะ แต่คำวิจารณ์มันค่อนข้างแย่ไปหน่อย แต่สำหรับผมดูแล้วมันก็สนุกดีนะของ ดี ซี เออสนุกดีมันดีผมชอบมากเลยพี่โจ๊ก โจ๊กเกอร์ แสดงโดย อ่าเขาชื่ออะไรนะจาเร็ดเลโต้อ่าจาเร็ดเลโต้เป็นโจ๊กเกอร์ ผมว่าเขาแสดงดีนะ ออกมาค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าที่ผมเคยไปฟังมาเขาบอกผู้กำกับตัดฉากที่มันดูน่ากลัวเกินไปออกของเราออกไปซะเยอะ มันก็เลยมีภาพที่เราดูเนี่ยดูที่ว่าโจ๊กเกอร์ไม่ได้ดุดิบอะไรมากมาย แล้วก็มาอีกทีหนึ่งภาคแซ็กสไนเดอร์คัทที่มันที่มาออกตอนท้ายโอ้นั่น ดิบดีมาก ชอบนะชอบ แล้วก็มาถึงแผ่นสุดท้ายที่ผมชอบที่สุด ในบรรดาซูเปอร์ฮีโร่นั่นก็คือ Iron Man อันนี้เป็น Iron Man ภาคสามผมมีแล้วภาคหนึ่งภาคสองและนี่ก็เอามาเป็นอันนี้ Iron Man สามนะครับผม เก็บสะสมไว้ อันนี้ก็สามสิบเก้าบาท ในหลังๆที่รีวิวมาเนี่ยสามสิบเก้าบาทหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ก็หมดแล้วครับ ในกล่องนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีว่าคราวหน้าผมจะรีวิวอะไรเดี๋ยววันนี้พักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับโบทฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบทด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
I